ก็วันนี้นะครับพบกับหมอกล้า Dermatology นะครับ วันนี้ก็มาขับรถ เล่นนะครับ ข้างทะเลนะครับ เราก็จะพูดเกี่ยวกับเรื่องของปรัชญาของหมอกล้า Dermatology นะครับว่าคืออะไรนะครับ ปรัชญาของเราเนี่ยคือว่าเราให้การบริการโดยคิดถึงหัวใจของผู้รับบริการนะครับ ผมก็เคยเป็นคนป่วยมาก่อนนะครับ แล้วก็จริงๆทุกวันนี้ก็ยังป่วยอยู่หลายโรค ช่วงนี้ก็ภูมิแพ้กำเริบเลยนะครับ ภูมิแพ้ทะเลกำเริบนะครับ ก็ เราเอาหัวใจเขามาใส่ใจเราว่า คนไข้นะครับ หรือว่าผู้รับบริการต้องการอะไร ต้องการสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับ แก้ไขปัญหาเราต้องเข้าไปดูให้ได้ว่าเขามีปัญหาอย่างไร และทำอย่างไรถึงจะแก้ไขปัญหานั้น ถ้าเราแก้เองไม่ได้มีทีมแพทย์ช่วยนะครับ เพราะเราก็รู้จักคุณหมอเยอะแยะไปหมดนะครับ มีเครือข่ายคุณหมอระดับชาติหลายท่านระดับนานาชาติอีกเยอะเลยนะครับ หลายท่านที่เป็นเครือข่ายอาจารย์เหมือนอย่างแลบที่ปกติผมส่ง ก็เป็นแลบชั้นนำของประเทศเลยนะครับ ของอาจารย์หมอระดับประเทศเป็นต้นนะครับ อันนี้ก็คือเรื่องของการตอบปัญหานะครับ ตอบโจทย์ปัญหานะครับ สองคืออะไรต้องปลอดภัยนะครับ ปลอดภัย เราจะเอาของมาใส่ตัวเรานะครับ หรือว่าจะกินยาหรือว่าจะรับยาอะไรเข้ามาใส่ตัวเรา เราก็ต้องแน่ใจว่ามันปลอดภัยนะครับ เหมือนเวลาเราป่วยไปหาคุณหมอนะครับ หลายคนก็จะกังวลว่านี่เอายาอะไรมาใส่เรา แต่ของเราเนี่ยจะต้องชัดเจนแล้วก็อธิบายกลไก มีหลักวิชาการรองรับนะครับ มีงานวิจัยรองรับให้แน่ใจว่าปลอดภัยนะครับ เราจะไม่มียาเถื่อนเลยนะครับ ของหมอกล้า Dermatology ไม่มียาเถื่อนนะครับ ไม่มีของที่ไม่มีมาตรฐานนะครับ ทุกอย่างถูกอย.นะครับ มันก็ลิงก์ไปที่ว่าทำไมจึงมีราคาที่ดูเหมือนอ่าไม่อาจจะสูงกว่าชาวบ้านนิดนึง เพราะเป็นราคาที่สมเหตุสมผลนะครับ มีมาตรฐานที่เราไม่แข่งกับกลุ่มของปลอมนะครับ อันนี้คือของจริงล้วนๆนะครับ สามก็คือต้องมีความยั่งยืน ความยั่งยืนก็คือว่าถ้า มารับบริการแล้วจะไม่ใช่สิ่งที่ฉาบฉวย เราไม่ต้องการความฉาบฉวยว่าเฮ้ย สมมุติเราต้องการที่จะได้รับบริการอย่างหนึ่ง และผลอยู่ไม่นานอย่างนี้ก็คงจะไม่ดีนะครับ เราต้องให้ข้อมูลที่แน่ชัด บางคนเคลมว่าเครื่องบางเครื่องอยู่ได้เป็นปี ทั้งที่หลักการมันอยู่ได้แค่ สองสาม เดือน มันก็ต้องบอกตามจริงนะครับ ไม่ใช่ ไป overclaim เพราะนั้นเราจะไม่มีการ overclaim เลย รวมถึงเราจะต้องแนะนำเรื่องของผลข้างเคียงที่จะเกิดขึ้นนะครับ ก่อนที่คุณจะดูดีขึ้น ก่อนที่คุณจะได้ผลลัพธ์ที่ดีนั้น มันจะต้องมีอะไรที่แลกมาบ้างนะครับ และจะได้อยู่อย่างยั่งยืน มีความสุข ในในในระยะที่ยาวนะครับ แต่โดยหลักการทุกอย่างนะครับ ไม่มีอะไรที่ทำครั้งเดียวและจะอยู่ตลอดไปนะครับ บางครั้งก็ต้องมีการมาเจอหลายครั้ง อันนี้เป็นเรื่องธรรมดานะครับ วันนี้เลยพูดถึงปรัชญาคร่าวๆนะครับว่า สิ่งที่รับบริการจากหมอกล้า Dermatology เนี่ยต้องได้ผลจริงนะครับ ตอบโจทย์ปัญหาบางทีมาด้วยปัญหาอย่างหนึ่ง แต่มาแสวงหามาถามเราเรื่องบริการอย่างหนึ่ง เราก็จะต้องดูว่าปัญหาเขาคืออะไร และแนะนำสิ่งที่จะแก้ไขได้นะครับ แล้วก็สองก็คือปลอดภัย สามคือยั่งยืน หมอกล้า Dermatology วันนี้ลาไปก่อนขอขับรถก่อนนะครับ สวัสดี